นี่คือ darkfantasy ยุคใหม่ที่เจ็บปวดทุกหน้ากระดาษ เพราะนี่คือ centuria เรื่องราวของจูเลียน เด็กหนุ่มที่วิ่งหนีโชคชะตาที่เขาไม่ได้เลือก ดิ้นรนทุกทางควานหาทุกอย่าง จนได้มาขึ้นเรือค้าทาสที่บนเรือมีทาสพร้อมขายอยู่จำนวน 100 คน และ1ในร้อยนั้นคือหญิงตั้งครรภ์ท้องแก่ใกล้คลอด เขาได้พูดคุยและแลกเปลี่ยนเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นทั้งหมดในชีวิตให้เธอฟัง แต่กำลังจะรู้จักกันกำลังจะสนิทกันกลับมีเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นบนเรือ และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชีวิตที่ต้องดิ้นรนอยู่แล้วตะเกียกตะกายเข้าไปใหญ่ เมื่อทุกอย่างเงียบงันลง ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล คิดถึงจังเลยคุณ darkfantasy ที่มีหัวใจ เล่าให้เราฟังก่อนว่าตัวละครพวกนี้ผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้างทำไมถึงกลายเป็นคนแบบนี้ และทำไมต้องลงมือทำเรื่องอะไรพวกนี้ด้วย โดยจูเลียนลำพังชีวิตตัวเองก็ยากลำบากพออยู่แล้ว แต่กลับต้องมาเจอภาระที่ทำให้ตัวเองยากลำบากขึ้นมากกว่าเดิม ใช่ ในมุมเราเราอาจจะรู้สึกว่านี่คือภาระสำหรับเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ต้องวิ่งหนีเรื่องราวจากในอดีต แต่ในมุมของจูเลียนนี่ไม่ใช่ภาระเลย นี่คือความหวังแรงบันดาลใจและของมีค่าที่สุดในชีวิตตอนนี้ และนั่นแหละคือหัวใจของเรื่องนี้ เขาทำให้เรารักตัวละครเข้าใจตัวละคร และหลังจากนี้ไม่ว่าตัวละครไหนจะอยู่หรือไป ใจเราก็พร้อมยินดีและเศร้าเสียใจเสมอ แต่ในขณะเดียวกันมันก็คงเจ็บปวดมากๆหากชีวิตนี้จะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว ผมชอบที่เขาเล่าความดราม่าของเรื่องนี้ออกมาแรงมาก จนเรารับรู้ได้เลย แล้วมันเข้ากันกับ setting ในเรื่องนี้ที่เราจะได้พบเจอกับปีศาจต่างๆ ในนิยาย เช่นหมึกยักษ์คราเคนหรือแพะที่อาจจะเป็นตัวแทนของซาตาน เรื่องนี้ผสมผสานชีวิตของคนจริงๆ ที่กำลังต่อสู้กับโลกใบนี้ แต่ในขณะเดียวกันโลกปีศาจก็จับตาจ้องดูพวกเขาอยู่เช่นกัน และอีกหนึ่งอย่างที่ส่งเสริมความสนุกของเรื่องนี้เลยคือฉากแอคชั่นทำออกมาได้ดีรุนแรงถึงใจ มันลงตัวกับการถมดำและการสานเส้นดำมากๆ ผมคิดว่าสิ่งที่ตัวเอกกำลังเผชิญอยู่ก็คงเหมือนกับผู้คนทั่วไปนั่นแหละ ที่กำลังสู้ชีวิตกับการเติบโตของเราในทุกๆ ปี 1 ปีที่ผ่านมาเราสูญเสียอะไรไปบ้างนะ และใน1ปีที่ผ่านมาเราพบเจอคนรักใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาบ้างหรือเปล่านะ และไม่ว่าชีวิตจะออกมาเป็นแบบไหน ยังไงเราก็ต้องสู้ต่อไปอยู่ดี แต่มันก็น่าจะดีกว่าเนาะถ้าชีวิตมีเป้าหมายและมีคนที่รักอยู่คอยเคียงข้างกาย ในโลกหม่นๆที่ผู้คนจ้องจะเอาชีวิตกัน และนั่นแหละคือ darkfantasy ที่มันไม่ได้แฟนตาซีหรือสวยงามเลยแม้แต่นิดเดียว และนั่นคือ centuria ครับ